สวัสดีครับ ผมโจ๊ก โซคูลครับ วันนี้ผมมาพากย์ภาพยนตร์เรื่อง SpongeBob ฮีโร่จากใต้สมุทร ทรี ดี ครับ ผมได้รับเกียรติให้พากย์เป็นนกนางนวลชื่อคายนะครับ ในเรื่องนี้ครับ อ่า bye bye กดน้ำละฉันได้สติกเกอร์รางวัลแน่ เอ้า คุณโจรชยัด ฉันว่าอย่าเพิ่งเข้าใกล้ <laughs> พูดผิดไง ตัวละครที่ผมได้พากย์เนี่ยนะฮะผมก็ได้ถามกับทางทีมงานไปว่าให้ผมเนี่ยพากย์เป็นใครนะครับเขาก็บอกว่า ให้พากย์เป็นใคร ผมก็บอกก็ใครล่ะ เขาก็บอกเขาพากย์เป็นใครจะรู้ว่าตอนท้ายนี้ชื่อใคร เป็นนกนางนวลชื่อใครนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีนกนางนวลอยู่หลายตัว แต่ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่มี character สนุกสนานแล้วก็เป็นตัวที่คอยเชื่อมโยงเรื่องกับกัปตันด้วยนะฮะ อ่า bye bye กดน้ำล่ะ ฉันได้สติกเกอร์รางวัลแน่ อ้าว คุณโจรชยัด ฉันว่าอย่าเพิ่งเข้าใกล้ <laughs> สำหรับการสวมบทบาทการพากย์เสียงเป็นนกนางนวลแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยในการพากย์เสียงอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งคนรอบตัวผมเนี่ยมีความมั่นใจในตัวผมมากว่าโอ้โหโจ๊กเนี่ยเป็นคนที่สนุกสนานจะต้องพากย์ได้อย่างสบายๆเลย แต่ตัวผมเนี่ยมีความเข้าใจตรงนี้อยู่ว่า มันมีทั้งความยากด้วย เพราะว่า มันจะต้องตรงกับ ที่ต่างประเทศเขาทำมานะฮะแล้วก็ต้องหลาย ๆ อย่างที่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ง่าย ซึ่งก็ ก็เป็นอย่างที่ผมคิดครับมี ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ เวลาพากย์สิ่งที่ยากที่สุดน่าจะเป็นการพากย์ให้ตรงพยางค์ ของปาก ซึ่งมันเป็นคนละภาษากัน ตรงนี้มันจะยากกว่าการร้องเพลงนะครับ อ่า bye bye กดน้ำแหละได้สติกเกอร์รางวัลแน่ อ้าว คุณโจรชยัด ฉันว่าอย่าเพิ่งเข้าใกล้ <laughs> ยาวๆก็คงเป็นร้องเพลง ร้องเพลงไหมฮะ
เออเอาส่วนร้องเพลงก็ได้ครับ
นี่นี่นี่จะได้ทะเลเยอะเลย ไม่ได้ไม่ได้จะจะจะปะปอง ผมก็เป็นคนที่ดูการ์ตูนมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้รู้จักอย่างดีครับสำหรับ SpongeBob SquarePants ซึ่งที่บ้านเนี่ยก็มีช่องที่สามารถดูเจ้าตัวนี้ได้นะฮะซึ่งในตอนแรกก็รู้สึก รู้สึกว่ารู้จักว่าเป็นการ์ตูนที่ดัง นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็มาดูเองแล้วก็ชอบในการวางบท ใน character ความเพี้ยน ความที่เอาฟองน้ำมาเป็นพระเอก อยู่ใต้น้ำกันทำแฮมเบอร์เกอร์อะไรคือมันหลุดมากนะฮะผมก็รู้สึกแล้วก็ไปเข้าใจมุกของการ์ตูนเรื่องนี้ว่าทางมุกเนี่ยเป็นทางลึกแบบ คือผู้ใหญ่ดูก็ตลกอะนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นศาสตร์อันนึงเลยนะฮะซึ่งผมว่าคนที่เข้าถึง SpongeBob ได้เนี่ยก็ต้องรู้ว่าตัวละครนี้มีเสน่ห์ครับ โอ้ ใครกันอาศัยในสับปะรดใต้ทะเล SpongeBob SquarePants ดูดซับน้ำได้ดีมีสีเหลืองและมีรู SpongeBob SquarePants ก็ใครที่ดูแปลกมีความคิดที่ประหลาด SpongeBob SquarePants เจอตัวในทะเลที่ดาดฟ้าเรือประมง SpongeBob SquarePants SpongeBob SquarePants ตอนแรกที่รู้จัก SpongeBob ในเวอร์ชันการ์ตูนเนี่ยเขาก็บ้าหลุดโลกกันมากพออยู่แล้วนะฮะพอได้เห็นตัวอย่างของภาพยนตร์ที่มาเล่นกับคนจริงๆ แล้วตัวเขาก็เป็น ทรี ดี แบบเป็นซีเรียสออกมาจริงจังเนี่ยมันจะต้องตลกมากแน่ๆครับ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห คนที่เขาสร้างเนี่ยเขาเขาคิดมาได้แบบ คุ้มจริงๆ ที่ทำออกมาเป็นภาพยนตร์ที่แบบว่า ออกมาได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะฮะคือมัน มันไม่ใช่การ์ตูนแล้วฮะ ครับเมษายนนี้นะครับ ก็อยากให้มาคลายร้อนในโรงภาพยนตร์เย็นๆ กับภาพยนตร์เรื่อง SpongeBob ฮีโร่จากใต้สมุทร ทรี ดี นะครับ รับรองว่าตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับครอบครัวทุกเพศทุกวัยนะ มาดูฮีโร่ฟองน้ำของเราและที่สำคัญนะครับ มีผมเนี่ยพากย์เป็นตัวละครตัวหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับ